อ๋อนี่ไงนู่นนู่นอยู่นู่น
ตกใจ
ตุ้ยตุ้ยพี่แมว พี่แมวจิรศักดิ์อยู่นู่น ไม่ถ่ายรูป ไม่ถ่ายรูปเออ เออ เขาไม่ถ่ายรูป
ถ่ายไม่ได้
สองไม้สองมือ
ก็เลยไม่ชัด ไปหาเอง เอา ไม่ไม่ไม่ชัดไม่ได้ไกลเนี่ย เออ ได้ สูงได้
ร้านนะ ถ่ายรูป ขึ้นไม่เกิดขึ้นบ้าง คุณตุ้ย
อ๋อเก้าสิบโอเค
ค่ะค่ะ
คุณตุ้ยฮะ
คุณตุ้ยคะ
เขาขอถ่ายรูปด้วย
ขออนุญาตหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม ไม่ได้
ไม่เคยถ่ายรูปพี่ได้เลย
ไปแล้วนะพี่ไปแล้วเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วไม่เคยร้องเพลงของตายบ้าง นี่จะมีเพลงอีกไม่ใช่เหรอเนี่ย ตาแฟนคลับเนี่ย แฟนคลับหรอ ขับรถมาเองมาเอง
ขับไปเอง
พี่น้องวันนี้ ไปเที่ยวกันไหม จรัญซอยสิบสาม
ไปไหน
<laughs>
ว่าแล้วแต่งแต่งหน้าเป๊ะขนาดนั้นพี่
รถ
เอาลูกหลอกเข้าในครับเข้าในลูกหลอกเข้าในนะ
เนาะ รูปรอ
ครับ
ตุ้ยจะไปรีบไปแล้ว ไปสามโคกใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ฮะจรัญนะจรัญ
จรัญอุ้ยจรัญเดี๋ยวมึงมอนนะมอนทุกนะวันนี้พี่เพิ่งจัดรายการเสร็จ เอฟ เอ็ม ร้อยห้าจุดเจ็ดห้ามามอบ
วันนี้ตุ้ยก็เจ็บตาก็เลย
เอามาเร็วมาแล้วมาเข้ามากันแล้วเด็กๆเอาคิวให้มา เอาอยู่กลางนิดนึงนะ
เอา มาเร็ว
ระวังรถด้วยมา
หนึ่งสองสาม รถชนครับรถชนครับเจอกันครับ
อุ้ย
เร็ว ล้างมือ จะบ้าเหรอ เอาไว้ล้างมือเวลา
เราจับสิ่ง
อืม
ห้ามล้างอื่นนะ
ไป
ล้างแสบบวมแน่
ดีครับ ดีพี่พี่ทหารดีครับ
ไม่ต้องถ่ายผมติดไปนะ
ขอเดียวรูปนึง ขอเดียว เดี๋ยวคนนี้ที่เขาจะไปไหน ไปจรัญค่ะ ลงลงว่ะคะไม่ได้ลงไม่ได้ลง ขอเดียว เดี๋ยว เป็นดูทั้งตัวเลยทั้งตัวพี่ตุ้ยค่ะขอเดียวรูปนึง
กำลังดี สิบไม่ใช่ใหญ่